สวัสดีครับ มิตรรักแฟนหมัดมวยชาว Nanana Thailand ที่เคารพรักทุกคนถ้าคุณชอบมวย เราคือพวกกันอัปเดตข่าวสารวงการกำปั้นโลกด้วยกันกับผมเช่นเคยนะครับแอดมินหำใหญ่เจ้าของฉายาอนาคอนดาแห่งลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ต้องบอกว่าเดือดจริงๆนะครับ เดือดมากๆสำหรับ สอง คนนี้ ระหว่าง Teofimo Lopez กับ Terence Crawford นะครับยังคงท้าทายกันไปมานะฮะ Teofimo Lopez อดีตแชมป์โลกรุ่นไลท์เวทปัจจุบันนี้ก็เป็นแชมป์โลกในรุ่นซูเปอร์ไลท์เวทนะครับยังคงเดินหน้าท้าทาย Terence Crawford แชมป์โลกคนปัจจุบันในรุ่นเวลเตอร์เวทนะครับโดยล่าสุดเนี่ยก็โจมตีไปที่ครอว์ฟอร์ดในเรื่องของรูปลักษณ์หน้าตารวมถึงสไตล์การชกด้วย แล้วก็ท้าให้มาเจอกันในพิกัดแคชเวสนะครับนี่เป็นการให้สัมภาษณ์กับสื่อแห่งหนึ่งนะฮะครอว์ฟอร์ดเพิ่งจะรวบแชมป์โลกครบทั้ง สี่ เส้นในรุ่นเวลเตอร์เวทเมื่อปีที่แล้วนะครับด้วยชัยชนะเหนือออโรสเปนจูเนียร์ซึ่งก็ถือว่าเป็นผลงานที่ดีที่สุดของเขาในการชกมวยสากลอาชีพนะครับทำให้แฟนๆ แล้วก็นักวิจารณ์หลายคนยกย่องให้เขาเป็นนักชกที่ดีที่สุดแห่งยุคนะครับเมื่อเทียบกันแบบปอนด์ต่อปอนด์ในขณะนี้ครอว์ฟอร์ดเนี่ยอย่างไรก็ตามเขาโดนปลดเข็มขัดแชมป์ไปหนึ่งเส้นนะครับในรุ่น หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ปอนด์โดยสาเหตุไม่สามารถที่จะขึ้นป้องกันแชมป์ตามกำหนดได้นะครับก็คือของสถาบัน ไอ บี เอฟ นั่นเอง ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาโลเปซแล้วก็ครอว์ฟอร์ดต่างก็โจมตีกันไปมานะครับความรุนแรงนี่ก็เพิ่มขึ้นหลังจากที่โลเปซเนี่ยชนะจาเมนอติสนะครับแบบคะแนนเอกฉันท์แต่ว่าการชกนั้นโอ้โหค่อนข้างที่จะน่าเบื่อทีเดียวนะครับเชื่อว่าแฟนมวยชาวไทยก็หลายๆคนได้ชมไฟต์นี้กัน เพราะว่ามีถ่ายทอดมาทาง พี พี ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบหก นั่นเองนะครับหลังจบเกมการชกครอว์ฟอร์ดก็ฝากไปถึงโลเปซว่าแม่งโคตรส้วมเลย กลับไปฝึกมาใหม่นะไอ้สวะเอ้ย <laughs> อยู่ๆแกฝากไปถึงโลเปซนะครับแล้วก็หากว่าครอว์ฟอร์ด เจอกับโลเปสมันเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยนะครับไฟต์นี้ก็จะถือว่าเป็นงานหินงานหนักที่สุดสำหรับโลเปสเลยก็ว่าได้นะครับแต่ดูเหมือนว่าโลเปสก็ไม่ได้กังวลนะครับในเรื่องนี้เท่าไหร่นักนะครับก็บอกว่า ครอฟอร์ดก็เป็นคนเหมือนกับผมนั่นแหละโลเปซกล่าวนะครับมีเลือดมีเนื้อ เหมือนกันแค่หน้าตาทุเรศกว่าผมผมหล่อกว่าแม่งขี้เหร่ชิบหายไอ้ขี้เหร่เอ้ยไม่รู้ไอ้นี่ไปทำยังไงถึงขี้เหร่ได้ถึงขนาดนี้อีกอย่างเชิงมวยแม่งก็โคตรส้วมเลยขอพูดตรงๆเลยนะ <laughs> โลเปซก็ฟาดกลับเหมือนกันนะครับโลเปซยังไม่สนใจคำพูดของชาร์เกอร์สตีเวนสันแชมป์โลกไร้พ่ายรุ่นไลท์เวทนะครับซึ่งประกาศแขวนนวมประกาศ retire ไปเมื่อเร็วๆนี้เองแต่เชื่อว่า ไม่ได้แขวนจริงหรอกนะฮะโลเปซก็เคยประกาศแขวนนวมเหมือนกันสุดท้ายแล้วก็กลับมานักมวยต่างประเทศนี่เป็นอย่างนี้จริงๆนะเหมือนกระแสไม่ดีหรือว่าแบบซาซาไปอะไรเงี้ยก็อ๋อไม่รู้จะทำอะไร ประกาศแขวนนวมดีกว่าเออเมื่อแบบเป็นข่าวเป็นกระแสแล้วสุดท้ายเดี๋ยวก็กลับมาเนาะนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือคีชอน เดวิสนะครับนักมวยดาวรุ่งซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของครอฟอร์ดโดยโลเปซเนี่ยก็บอกว่าไอ้สองคนนี้เนี่ยมันแค่หิวแสงอยากดังอยากดังแล้วก็อยากดังพวกมันน่ะไม่อยากให้ผมชกพ่อของพวกมันอย่างเทเรนซ์ครอฟอร์ดเพราะพวกมันเป็นพวกลูกกระโปกเป็นเด็กข้างไข่ของครอฟอร์ดไงนี่นะฮะว่าไปนั่นโลเปซท้าทายครอฟอร์ดแต่ว่าก็มีเงื่อนไขนะครับโดยขอชกที่น้ำหนัก catchweight ครอฟอร์ดก็ตอบกลับทางโซเชียลมีเดียนะฮะปฏิเสธเงื่อนไขนี้ท่ามกลางกระแสข่าวที่ว่าครอฟอร์ดอาจจะขยับรุ่นขึ้นไปชกในรุ่นหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ปอนด์หรือว่าเป็นพิกัดที่สูงมากกว่านั้นนะครับโลเปซก็ชี้แจงเรื่องนี้ว่าผมหมายถึงการชกกับครอฟอร์ดที่พิกัด catchweight เนี่ยระหว่างหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดปอนด์ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ปอนด์ ตอนที่ผมบอกจะชกกับเขาที่ catchweight เขาเข้าใจผมนะเพราะผมพูดแบบนี้กับทุกคนนั่นแหละผมจะชกกับคุณระหว่างหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดถึงหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ผมจะชกกับคุณในพิกัดนี้แต่ไอ้นั่นกลับบอกให้ผมไปฝึกมาใหม่มันไม่อยากเจอผมหรอกเพราะมันรู้ว่าเจอกับผมเนี่ยมันจะต้องโดนผมอัดหน้าไงโลเปซกล่าวนะครับ ครอฟอร์ดเนี่ยเป็นเหตุผลเดียวที่ผมกลับมาจากการ retire เพื่อคว้าแชมป์โลกเส้นที่สามในรุ่นที่สามโลเปซกล่าวเสริมนะครับยังไม่ชัดเจนว่าครอฟอร์ดเนี่ยจะชกกับใครต่อไปนะครับเพราะว่าไม่แน่นะเขาติด option ติดสัญญาชกแก้มือกับทางออโรสเปนจูเนียร์อยู่นะครับแต่ก็เชื่อว่าครอฟอร์ดไม่อยากจะชกแก้มือกับสเปนหรอกนะฮะน่าจะหา fight ที่ท้าทายหรือว่าอาจจะแบบเลื่อนพิกัดน้ำหนักไปใน รุ่นอื่นเพื่อที่จะทำเงินมากกว่านะฮะเอาละคุณมีความคิดเห็นอย่างไรครับคุณสามารถที่จะแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์กันได้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะครับหากคุณชอบคลิปนี้ชอบช่องนี้ก็ขอกำลังใจนะครับกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยกันแล้วกันสำหรับคลิปนี้ผมต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับกราบงามๆครับ